สวัสดีครับพี่น้องครับ
ดังกว่าการใช่ไปแล้วนี่
ดังกว่าดังกว่า
ดังกว่าเลย
รวมแล้วเกือบ2 ล้านวิวแล้วตอนเนี้ย2 ล้านกว่าแล้วหลายๆแพลตฟอร์มแบบมา
2 ล้านอยู่ไสพ่อ
ถึง TikTok ถึงเลี้ยวถึง YouTube มาคนเห็นปอมแปมไม่ต่ำกว่า2 ล้านคนน่ะ
ใช่ใช่
ต่อไปเนี้ยจะถ่ายสุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้แล้วนะเป็นหน้า
จัดหนักๆอีกบ่นี่เริ่มขึ้นเอาแบบ สะอึกสะอื่นเลย
อ๋ออันที่นิ่งแล้วเดี๋ยวนิ่งๆไม่ได้คิดนะเพราะอันบ่ได้วางแผนไปมันบ่ได้วางแชมป์เอาไว้บ่ได้หยังอ่ะ
เออ
อันนี้ด้นสดได้เลยเนี่ย
มันโดดสดเลย
เออ
เออ
ยอดเลย
มักใจได้เพิ่นตอนนั้นนะพอเห็น
เอาเครื่องดำ
น้ำตาฮอนไว้แล้วเนี่ย แบบว่าปี้แบบปี้โอ้
เมื่อคืนเพิ่นที่แรกหูจักอยู่เพิ่นคือสิมองพออยู่เพิ่นคิดว่าเฮาเอาเลยในหัวเด้
ย เออ
กันสิว่าคอนเทนต์แม่นบ่
ที่แรกเพิ่นฟอร์มอยู่ เออพอเฮาแง่เขาทั้งเขาทั้งเขาไป แง่เขาทั้งเขาโอ้ยบ่แม่นแล้วตัวนี้เดี๋ยวนะ
<laughs>
พ่อตัวหลานเนาะ พ่อว่า
ที่ปากปีแบบเมื่อคืนนี่นะ
เบออกเบออกเนาะเลยไห้น้ำเนาะ
เดี๋ยวรถ
เอาที่บัตรที่แรกเอ้ยคือที่แม่นพ่อหยอกซื้อดอกจังซี่นะ
เดี๋ยวรถ
เออ
มาเดี๋ยวมาพ่อหอดเบาเลี้ยงน่ะ อันมีคลิปบ้างสิแม่
เออ
มันมีคลิปดิแต่บ่แม่นพ่อบ่เบาดอกจังซี่นะ
เออ
แต่บ่มีหลักฐานพ่อเบาดอกจังซี่นี่
ที่แรกก็ยิงกึ่งว่าคอนเทนต์เนี่ยพอได้ถึงยิ้มถึงหัวเนี่ย
เออ
เลี้ยวซ้ายไปเห็นพ่อโจกเอาคือตึงตึงเลี้ยวซ้ายไปเบิ่งพ่อรถก็คือตึงตึง
เออ
หน้าล่าเขาล่าเขาเนี่ย
แล้วเราอะที่มีอย่างอีกแล้ว
มาแต่ว่าคอมเมนต์จะได้เมื่อไหร่ก็รอก็เดียวเนี่ย เพราะมันคอมเมนต์ปล่อยเพลงไหม
ยอดวิวอ่ะ
คอมเมนต์ไหม
ไปเขานี่แหละเขาโมทะเลละ
ฮอดสองมาแรงเสย แล้วว่ารู้เรื่องอย่างเลยแล้วมาหอดเลยนอนกวักคนกวักไฟอยู่
ตอนนี้ ปอมแปมมาสารภาพ
ครับ
หลุดค่ะแพ้
ปาด16 ชั่วโมง270,000ไป
อ่า
ยังกินหาไม่แน่ขึ้นมาไม่เลย
คอมเมนต์ 4,800ไหม
นี่มันแปด
ปาด
เออคอมเมนต์4,800
พ่อทายลาไม่ได้ลามิลิลามิลักตะซิดแล้ว ลาทายเด้ ลักตะซิด
4,800 200,000อีกเมื่อกี้วิวก็280,000เอาตีไป280,000
อ่า
เบอร์สาม
ตอนนี้ยังอยู่มาเลี้ยง
ถ้าเมื่อวานแล้วพอกันใช้ไปได้หลายอีกหลาย
ยังกินมาเลี้ยงอยู่ตอนนี้
บอกมากเลย
ล้านสี่อ่ะ
อ่า
อยู่เลี้ยวล้านสี่
ล้านสี่
อยู่ TikTok อยู่ TikTok 640,000
2 ล้าน
แล้ว
2 ล้านกว่าแล้ว
วันนี้อยู่นี่อยู่สาวน้อยไหมคลิปเต็มอีกวันนี้ อยู่เพจคลิปเต็มไหม
2 ล้าน 3
14 ชั่วโมง 550,000
2 ล้าน 8 รวมเบิดทุกแพลตฟอร์มอ่ะ
2 ล้าน 8 ยูทูบอะไรวะ
เออ
ดังไหม
ดังแล้ว
เพราะอะไรเราเป็นตลก
ดังแล้วลองเพลงให้มันถึงที่เด้อ
จริงมื้อนี้ถ้าหากมื้อนี้เดี๋ยวบอกศิลปินไปก่อนว่าเสียงมันจะท่อนคนที่ร้องเสียงเป็นท่อนนี้ปิยพร ต้นวิมลชัย ปอมแปมมีส่วน
โลกโลกก็ตายหมดเลย
ป้อมแปมน่ะสิเครื่องขี้ตลอดเลย
มื้ออื่นครับ 7 โมงเช้าทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมีคลิปให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นอีก
แล้ว
7 โมงเช้า
ที่บอกที่บอกเก่าพวกเรา
7 โมง
7 โมง
เจอกันเลยพ่อแหลมเจอแน่ งานนี้เซอร์ไพรส์เลย
ทั้งพ่อแหลมทั้งอุ๋งอิ๋งนั่นแหละประมาณ 7 โมงเช้า
อุ้ยกับว่าหลาหูอยู่มีคนมากระซิบหลาแล้วเอินว่า
<laughs>
อุ้ยสิอาหัวอาหัวไม่ดีหรอก
เอาจบเราไม่ถึงติ๊กชิโร่สิวันนี้
มาแล้วไปอันนั้นมาวัดหกตาพุ่นมานะโอ้ยแต่ละคน
แผงลอตเตอรี่ยศใสค่ะ
เอาตาแท้อยุ่งเร็ว
เอาใส่ตาแถวใส่
สิวลี
เอาเพียตีแท้
ใส่มา
แผงลอตเตอรี่ยศใส่
โอ้ยตาอันนั้นมาเป็นมีดแกนว่าน่ะโบกมือนะลูกยกเปกโบกมือด้วยโอ้ยโอ้ย
ได้ลงไหม
นี่ต้นน้ำกับว่าต้นน้ำมัน
ถ้าเจ้าตวงเนาะ
โอ้ยอยากให้แม่การใช้เป็นเมียปูพาแตงมานี่เนาะ
เจอแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วไปใส่แล้วโอ้นั่นดิกลุ่มปิดเขายังมีมืออื่นอีกมือหนึ่งนะครับพี่น้องครับมาแล้วสวยโอ้โดบแล้วปะเนี่ยอันนี้ใกล้ครบ18แล้วก็เลยให้กินได้ครึ่งขวดนั่นวะ
นี่แล้วค่ะแล้วฟัง
ถ่ายรูปกับแม่หน่อยจริง จำได้ไหนบ้าง จำได้บ้าง
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วที่เราอยู่หน้าห้างแหมผู้นี้ตัวน้อยๆนะแม่
หนึ่ง สอง ครับ ไป เดี๋ยวแป๊บ
สายตา
ค่อยๆเดินลูก ไป ฟังลูก
โอ้ย ขนลุก ก็เอือบให้ข่อยไหม เออ
ว้าว โซเฟีย โซเฟียหมานแล้วนี่เนี่ย ครับ เราจะมีไล่อีกมื้อนึงนะครับพี่น้อง คือวันที่ 11 ครับ มื้ออื่นครับ 129 บาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักมาที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ สิวิลีไม่อยากให้ฝากพี่ฝากน้องบ่ถ่ายคลิป
ฝากแน่วันที่ 13 เมษา 9 โมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
สงกรานต์ยอดดีไหม
นั่นล่ะ สงกรานต์นี่ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใสเปิดได้ฟังทั่วประเทศเลยครับ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
โอ้ย จะว่าตาอยู่หม่องใดแล้วบัดเนี่ย ตาเนี่ยมาอยู่ใกล้ปากแท้บัดเนี่ย
มันอยู่ใส่กันบ่เหรอ 13 เมษายนนะทุกคนนะ ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส 9 โมงเช้าที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดค่ะ
9 โมงเช้า
9 โมงเช้า ทั้งเฒ่าทั้งบ่
เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องครับ นี่ครับ